สวัสดีครับ กับผมจิตรพลบุญเกิด อาสาสมัครกีฬาและการออกกำลังกาย วันนี้กับผมจะมาสอนเทคนิคการเป็นผู้ตัดสิน ระดับขั้นพื้นฐาน และใช้เสียงสัญญาณนกหวีด และสัญญาณมือครับ การเป็นผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับและที่จำเป็นนะครับสำหรับอุปกรณ์นะครับ 1นกหวีดนะครับ ต้องอยู่ในสนามอย่างน้อย 1 ชิ้นนะครับ 2ใบเหลืองใบแดงนะครับ ต้องมีนะครับ ก่อนลงสนามนะครับ ใบเหลืองใบแดงนะครับ 3นะครับ ดินสอนะครับ ดินสอสมุดจดบันทึกนะครับ ต้องมีนะครับ ต้องพร้อมเสมอนะครับ นาฬิกานะครับ นาฬิกาต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเรือนนะครับ แล้วต่อไปนะครับ ก็เป็นรองเท้านะครับ ต้องเป็นรองเท้าสตั๊ดนะครับสำหรับผู้ตัดสินกีฬาฟุตบอลนะครับ ต้องเตรียมพร้อมนะครับรองเท้าสตั๊ดอย่างน้อย1คู่นะครับ เสื้อผู้ตัดสินอย่างน้อยต้องมี2สีนะครับ อย่าให้ซ้ำสีนะครับ อย่างน้อยต้องมี2สีนะครับ ที่สูบลมนะครับ ที่สูบลมเวลาไปสนามจำเป็นนะครับ ถ้าเกิดในสนามไม่มีต้องเตรียมที่สูบลมไปด้วยนะครับ 7ที่วัดลมนะครับ ที่วัดลมนะครับ ผู้ตัดสินต้องเตรียมนะครับ ก่อนทำหน้าที่นะครับครับสำหรับอุปกรณ์ต่อไปนะครับ คือที่รัดข้อมือนะครับ ไว้สำหรับซับเหงื่อนะครับ ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับ